ตอนนี้ลุงอยู่สำเพ็ง2ใครอยากรู้ว่าลุงมาทำไม ตามลุงมา
ได้ข่าวว่าเทาเออร์เลอร์เขามาเปิดสาขาที่สำเพ็ง2เพราะที่นี่เขาบริการดีบรรยากาศก็ luxu เงียบสงบ มีทั้งห้องรวมหรือ p r i v a t ส่วนตัวเขาก็มี และที่สำคัญ welcome drink ผลไม้ขนมเสิร์ฟถึงตลอด มาถึงไฮไลท์สปาหูที่กำลังนิยมในจีน ความอยากรู้อยากเห็นอยากลองสักครั้ง และไม่ผิดหวัง ยอมรับว่าแรก ๆ ลุงมีเกรงแต่ด้วยมือน้องเขาเบามากทำให้ผ่อนคลาย จากที่กลัวกลายเป็นฟิน relax สุดๆ เป็น 60 นาทีที่ทำให้คนหลับยากแบบลุงได้หลับลึกหลับสบาย
สบายจนหลับไปหมดเลยหลับนานเลย
และสำหรับคนที่ปวดคอบ่าไหล่เป็นออฟฟิศซินโดรมเหมาะมากกับการนวดฝ่าเท้าแผนจีนแบบดั้งเดิม เพราะเขามีการแช่เท้าการไล่เส้นกดจุดให้เลือดหมุนเวียนดีคลายเส้นที่ตึงตามร่างกายผ่อนคลายขึ้น การปวดเมื่อยน้อยลง ใครที่อยาก relax เหมือนลุง save คลิปนี้แจ้งทางร้านลดทันที 100 บาทที่ร้านเทาเออร์เลอร์ทุกสาขา
วันนี้ลุงเหมือนได้ปลดปล่อยเลย ใครชอบสปาและนวดต้องมาที่เทาเออร์เลอร์เขาเปิดเที่ยงวันถึงตี 2ทุกวันนะจ๊ะจะบอกให้